เอ๊ะเส้นทางภูทับเบิก เส้นทางภูทับเบิกตรงเนี้ยมันจะเป็นช่วงพักรถเจ็ดกิโลแรกนะคะ จากเส้น จากพื้นราบที่เราขึ้นมาบนภูทับเบิก แล้วก็ ตรงตรงเนี้ยมันจะเป็น เป็นระยะทางเจ็ดกิโลแรกอะค่ะ ก็ยังไม่สูงเท่าไหร่นะเจ็ดกิโลแรกยังไม่สูงเท่าไหร่ แต่จากตรงนี้ไป จากตรงนี้ไป อีกสิบสี่กิโลโคตรสูงโคตรชันโคตร <laughs> ตัว เอส มากเลย เพราะว่า ไก่ขับจากตรงนี้ขึ้นไปอีกหนึ่งกิโลเมตรรถก็ดับบนทางโค้งตัว เอส เออรถดับอ่ะดับบนทางโค้งตัว เอส อ่ะแล้วมันชันอ่ะ โอ้โหหัวใจจะวายแล้วไก่ทำยังไง ก็เหยียบเบรกสุดตีนเลยนะ <laughs> แล้วก็กำเบรกมือสุด แล้วก็นั่งแช่อยู่อย่างนั้นน่ะ นั่งแช่อยู่ในรถแล้วก็เรียกเรียกเรียกรถข้างๆให้เขามาช่วย รถเขาผ่านไปผ่านมาเขาเห็นเขาก็ เดินลงมาแล้วก็ให้ขึ้นเกียร์หนึ่งไว้แล้วก็เอาหินมาหนุนล้อ เอาหินมาหนุนล้อแล้วเขาก็ขึ้นมาบนรถเราก็ลงรถ เขาก็สตาร์ทให้เราดับเครื่องไว้ก่อน เขาก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็ เลี้ยวรถกลับให้เลยไม่ขึ้นไปแล้วน่ากลัวมาก ตรงเนี้ยเราอยู่ตรงพอพอเราลงมาจากที่เรา ขึ้นไปนะคะหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยเราลงมาตรงเนี้ยเราก็มา มาพัก เอาพักทำใจก่อนก่อนที่จะกลับลงไปชั้นล่าง มันน่ากลัวไง